จำเธอได้มั้ย มิ้ง ศวภัทร อดีตแฟนสาวพระเอกดัง หน้าล่าสุดสวยมาก หากยังจำกันได้กับแฮชแท็กร้อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับประเด็นร้อนที่ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์อยู่หลายวัน มิ้ง ศวภัทร อดีตแฟนเก่าของพระเอกหนุ่มที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ ล่าสุดบอกเลย สวยฉ่ำเกาหลี หลังบินไกลไปแดนกิมจิ ดินแดนศัลยกรรม ล่าสุดใบหน้าที่เขาสวยจนแทบจำไม่ได้ โดยล่าสุด ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มิ้งเธอได้โพสต์ภาพหน้าของตนเอง อัปเดตจมูกใหม่ และก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ทำให้ใบหน้าของเธอในตอนนี้ดูสวย เมื่อมองจากมุมข้างจมูกก็พุ่งดูสุดๆ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย